วันนี้สรงน้ำพระในบ้านครับ เอารูปพ่อใหญ่มีมามาเสร็จพร้อมเด้อ อันนี้องค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สอง นี่ครับพระพุทธรูป องค์นี้รุ่นพิเศษตั้งแต่แม่บ้านยังไม่ได้เกิดครับพี่น้อง เนี่ย รองานพิธีพุทธศตวรรษ รุ่นพิเศษนี่นี่เพิ่นอันนั้นไว้อยู่ในในเป็นนุ่นเป็นตัวนุ่น รุ่นพิเศษพศสองพันห้าร้อย เป็นตัวนุ่นนะครับ ตัวนุ่นรุ่นแรกๆเลยครับนี่เบิ่ง นี่พศสองพันห้าร้อย ตั้งแต่แม่บ้านยังบ่เกิดแต่ว่าพ่อใหญ่เกิดได้ปีหนึ่ง
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรองค์ที่สามหลวงพ่อโสธร รุ่นตั้งแต่สมัย ทำงานกับแม่บ้านที่โรงแรม มารวยครับผม อันนี้องค์ที่สี่พระพุทธรูป พุทธรูปเนี่ย อืมก็อ่าน อืม เขาเบิ่งเขาเบิ่งมีมีสื่ออยู่
อืม
เออ เอออันนี้เป็นทองเหลืองสิ เป็นทองเหลือง นี่ครับ บ่มีชื่อ ถ้าเป็นพุทธ พุทธรูปน่าสิเป็นของ อ๋อบ่มีชื่อ ไม่มีชื่อ แต่สวยมากเลยนี่ สวยมากเลยครับ ฮะ
งานเลย
อ่านแล้วบ่
อืม
วันนี้อ่าน
อืมพระพุทธโคตมวัดนก
โอ้เขาอ่านให้เจ้าของฟังสิยังบ่ได้อ่านนะนี่ เออ นี่ พุทธ พระพุทธโคตมวัดนกครับนี่องค์นี้ วัดนก นี่ นี่ครับสองพัน สองพันห้าร้อยดิห้าร้อยสามสิบแปดครับพศ รุ่นสร้างพระอุโบสถวัดนกครับ นี่องค์นี้ครับ หลวงปู่คูณรุ่น นั่งย่องย่อสูบบุหรี่ รุ่นไหนบุญ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
มีมีตรงสื่อบ่
มีแต่หลวงปู่คูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ด่านขุนทด
อ่าหลวงปู่คูณวัดบ้านไร่ด่านขุนทดเซ็ตพื้นนั่นมองนี่ เซ็ตออก อ๋อเสร็จแล้ว นี่ครับ รุ่น รุ่นนี้บ่มีแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วนะครับนี่หายากแล้วรุ่นนี้ ไม่มีแล้วพ่อใหญ่ได้ได้ได้ทั้งเหรียญเอ้ยได้ทั้งอันนี้พร้อม ได้ทั้งไอ้รุ่นใหญ่กับตัวน้อยที่รุ่นน้อยที่นั่งอยู่หน้ารถพ่อใหญ่หลวงปู่คูณตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย หลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลวัดช้างให้นั่นแหละแต่ว่าไปบูชา อ่าที่วัดห้วยมงคล